สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราจะพาทำความรู้จักกับฐานทัพของเหล่าสัตว์ป่า ฐานทัพในป่านี้แบ่งออกเป็นฐานทัพใต้ดิน ฐานทัพบก ฐานทัพอากาศ และในแต่ละฐานทัพก็จะมีเหล่าสัตว์ป่าที่อยู่เป็นประจำของแต่ละฐานทัพนั้นๆ ซึ่งเด็กๆอยากรู้ไหมว่ามีสัตว์อะไรอยู่ในฐานทัพนี้บ้าง มาลองค้นหาสัตว์ป่าและความลับของพวกเขาในฐานทัพแห่งนี้ไปพร้อมๆกันเลย แต่เอ๊ะเด็กๆดูสิ เรายังไม่มีฐานทัพกันเลยนี่ เฮ้ย นั่นนั่นนั่น เด็กๆเห็นไหม เรามีคู่มือด้วย ลองเข้าไปอ่านคู่มือกันดีกว่า นี่ไง ก่อนที่จะเริ่มภารกิจ เด็กๆเห็นไหม ตอนนี้มีชิ้นส่วนของฐานทัพเนี่ยกระจัดกระจายออกจากกันเต็มไปหมด เด็กๆมาช่วยกันประกอบฐานทัพ แล้วจึงค่อยไปทำภารกิจด้วยกันนะ ส่วนแรกคือส่วนของพื้น มีทั้งหมด 14 ชิ้น ส่วนนี้เป็นส่วนของจิ๊กซอว์ เด็กๆเนี่ยสามารถวางเรียงต่อกันตามความชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ หรืออยากจะทำตามคู่มือก็ได้ค่ะ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของต้นไม้ มีทั้งหมด 3 ชิ้น สามารถนำมาต่อรวมกันเป็น 1 2 และ 3 แบบนี้ได้เลยนะ และส่วนสุดท้ายคือส่วนของฐานทัพใต้ดิน เด็กๆสามารถดึงขึ้นง่ายๆ แล้วก็นำโพรงเนี่ยมาต่อเข้ากับฐานทัพนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อประกอบได้ครบ 3 ส่วนนี้แล้ว ก็นำมาประกอบรวมกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยดีกว่า เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ ดังก้องทั่วป่าเลย ฮึ อยู่ตามพื้นนี่ เอ๊ะ เปิดดูใต้ใบไม้หน่อยดีกว่า อ้าว เสียงของเจ้าปลวกทหารนี่นา โห มันเสียงดังแบบนี้เลยเนี่ย เจ้าปลวกมักแบ่งวรรณะออกเป็น3วรรณะ ก็คือวรรณะสืบพันธุ์ วรรณะทหาร แล้วก็วรรณะปลวกงาน ซึ่งเสียงที่ยินนี้คือเสียงของปลวกทหาร และจะดังขึ้นเมื่อมีอะไรบางอย่างเข้ามาใกล้กับอาณาจักรของพวกมัน ซึ่งปลวกทหารเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณเสียงเตือนภัย โดยมักจะเอาหัวเนี่ยโขกกับพื้นหรือผนังภายในรังเพื่อสร้างเสียงและแรงสั่นสะเทือนให้สมาชิกในรังเนี่ยได้รู้กันทั่วกันด้วย ยิ่งเดินเข้าไปเรื่อยๆเสียงก็ยิ่งดังขึ้น เฮ้ย เรามาหยุดอยู่ตรงหน้าฐานทัพปลวกแล้วเหรอ มองไปด้านขวา ตรงนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ มีแมงเม่าบินออกมาด้วย โห แมงเม่าเนี่ยจัดอยู่ในวรรณะสืบพันธุ์ เมื่อโตขึ้นจะบินออกจากรังจับคู่กัน แล้วก็สลัดปีกสร้างรังใหม่ แล้วก็กลายเป็นราชินีปลวก กับราชาปลวก ขยายอาณาจักรต่อไป อ๋อ นี่คือห้องประทับราชินีปลวกนี่เอง เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เปิดได้ด้วย อ๋อ มันคือห้องแต่งตัวพลทหารนี่เอง หู นี่คือชุดของเหล่าพลทหารที่มีหัวที่โต ขากรรไกรและปากที่ใหญ่ เอาไว้เพื่อต่อสู้และปกป้องรัง ชุดถอดประกอบเอามาใส่วิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วย เท่ชะมัดเลย โอ้อะไรอยู่ที่พื้นอะเลื่อนได้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เห็ดเหล่านี้คือเห็ดโคนที่เกิดจากปลวกงาน โดยปลวกงานจะทำหน้าที่สร้างรัง ทำความสะอาดรัง ดูแลไข่ของราชินี แล้วยังสร้างเห็ดโคนนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารให้กับเหล่าปลวกทั้งหมดในรังอีกด้วย ซึ่งเห็ดโคนนี้เป็นเห็ดชนิดเดียวที่ต้องอาศัยเชื้อราจากปลวก จึงจะเกิดเป็นเห็ดโคนนี้ขึ้นมาได้ เห็ดโคนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดบอกตำแหน่งของฐานทัพใต้ดินของเจ้าปลวกนี้เลย เล่นข้างในเสร็จแล้ว เราออกมาเล่นข้างนอกกันดีกว่า เฮ้ย นี่มันรอยตีนอะไรเนี่ย เอ๊ะ ขนาดแบบนี้ กว้างแบบนี้ เอ๊ะ นั่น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  ลองเปิดดูกันหน่อยดีกว่า นี่คือรอยตีนหมี นี่มันหมีควายนี่ จัดเป็นหมีขนาดใหญ่เลย มีขนที่หนา แล้วก็เรียบยาว สีดำ มีหูยาว เอ้ย แต่ว่าที่จุดสังเกตได้อะก็คือมีแผงคอสีขาวเป็นรูปตัววีด้วยนะ เอ้ย มีรอยตีนตรงนั้นอีกแล้ว เอ๊ะ มาดูสิ เป็นหมีอะไร อ๋อ คือหมีหมานี่เอง หมีหมามีขนาดที่เล็กที่สุด หูเล็กกลม ขนสั้นแล้วก็บาง สีดำ แต่ว่าใต้คอเนี่ยเป็นรูปตัวยูสีเหลืองนะ แต่พอนานไปแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแหละ แต่ความเจ๋งก็คือหมีหมาเนี่ยยืนสองขาได้ด้วยนะ แล้วก็ชูจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตดมหาอาหารได้อีกด้วย แล้วก็บางครั้งเนี่ยร้องคล้ายกับเสียงหมาเลย จึงเป็นที่มาของชื่อหมีหมานั่นเอง ไปดูรอยตีนต่อไปกันเลยดีกว่า คือรอยตีนของหมีขอ หมีขอเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะ มีขนยาวหนา เส้นขนเนี่ยจะมีสีดำ บางตัวเนี่ยก็มีสีเทาบนหน้า แล้วก็เลยไปถึงไหล่เลย หูกลม แล้วก็มีขนหูเนี่ยที่ยาวออกมา แล้วก็มีตรงปลายขอบหูเนี่ยเป็นสีขาวด้วยนะ หางเนี่ยมีความแข็งแรงมาก สามารถใช้เกาะกิ่งไม้ได้ด้วย อีกหนึ่งเรื่องเลยที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับหมีขอ ด้วยความที่เจ้าหมีขอเนี่ยหน้าตาคล้ายกับหมีเอามากๆเลย แต่ความจริงแล้วความลับของเจ้าหมีขอก็คือหมีขอไม่ใช่หมีนะคะทุกคน หมีขอเนี่ยเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับชะมดหรืออีเห็น แต่ตัวโตกว่ารูปร่างอุ้ยอ้าย มีหางยาว สามารถใช้หางจับต้นไม้แทนได้เป็นอย่างดี แล้วรูปร่างแบบนี้คนก็เลยเรียกเขาว่าหมีขอนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราล้วงความลับของฐานทัพบกไป ที่เป็นของเจ้าหมีควายหมีหมาและหมีขอ ได้ความรู้แล้วก็สาระดีๆไปไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปเยี่ยมชมฐานทัพอากาศของเจ้านกเงือกกันเลยดีกว่า ที่จริงแล้วต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่บ้านของเจ้านกเงือกหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นต้นไทรที่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ในฐานทัพแห่งนี้ และนอกจากนี้ต้นไทรยังเป็นต้นไม้ที่อยู่กับต้นไม้อื่นแบบอิงอาศัยอีกด้วย ต้นไทรเนี่ยมักจะใช้รากแล้วก็ต้นของตัวเองเนี่ยชอนไชขึ้นไปเพื่อจะรับแสงแดด แล้วก็กอดรัดต้นไม้ต้นนั้นที่เขาอยู่ จนต้นไม้ต้นนั้นตายในที่สุดเลยค่ะ ก็เลยได้สมญานามว่าเป็นนักบุญแห่งป่า นักฆ่าแห่งพงไพรนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ถึงเวลามาปีนต้นไม้มองหาฐานทัพอากาศกัน เฮ้ย อยู่บนนั้นไง เห็นรูไหมคะ ลองส่องเข้าไปกันดีกว่า ในโพรงเนี่ยมันค่อนข้างมืดเหมือนกันนะเนี่ย อันนั้นผลอะไรน่ะ สีแดง เอ อ๋อ ลองอ่านอันนั้นหน่อยดีกว่า นกเงือกเป็นนกขนาดใหญ่เสียงใหญ่มาก มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างจะโบราณเลย มีปากขนาดใหญ่ มีโหนกอยู่เหนือปากอีกทีนึง และนกเงือกยังมีเสียงร้องที่ดังก้อง กระพือปีกเนี่ยก็มีเสียงดังมาก แล้วนอกจากนี้นกเงือกยังทำรังอยู่ในโพรงตรงกลางต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ กินได้ทั้งผลไม้แล้วก็สัตว์ขนาดเล็ก โดยผลไม้ที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือผลของต้นไทร และนอกจากนี้นกเงือกยังมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตคู่แบบรักเดียวใจเดียว ถ้าคู่ตายไปตัวเองก็จะอยู่ตัวเดียวไม่จับคู่ใหม่ และตัวผู้ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี คอยหาอาหารให้กับตัวเมียที่คอยดูแลลูกอยู่ในโพรง นกเงือกเลยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้กันเลยทีเดียวค่ะ และนี่เป็นบางส่วนในฐานทัพของเหล่าสัตว์ป่าทั้งหมด เห็นไหมว่าธรรมชาติมักซ่อนสิ่งที่เราไม่คาดคิดเอาไว้อีกมากมายเลย แต่ความลับและสาระดีๆเหล่านี้กำลังจะจางหายไปนะทุกคน มาช่วยกันสอดส่องแล้วก็ดูแลฐานทัพในป่าเหล่านี้ไปด้วยกันนะ จะได้มาค้นหาความลับในฐานทัพของเหล่าสัตว์ป่าไปด้วยกันอีก เจ้าปวก เจ้าหมี และคุณนกเงือกรออยู่นะ